รีวิวหนังเด็กชายกับนกกระสา The Boy and the Heron ผลงานล่าสุดจาก Studio Ghibli Peartsreview ขอถ่ายทอดมุมมองของคนที่ไม่เคยดูผลงานของ Studio Ghibli มาก่อนเลย จริงๆ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรื่องนี้เป็น Ghibli นะคะ จนกระทั่งเห็น title เรื่องราวของมาฮิโตะผู้สูญเสียแม่ในเหตุการณ์ไฟไหม้ช่วงสงคราม จากนั้นเขาและพ่อก็ย้ายออกไปในเมืองชนบท ไปอาศัยอยู่กับนานัตสึโกะซึ่งจะมาเป็นแม่ใหม่ของเขาและกำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วย ที่บ้านใหม่นี้มาฮิโตะได้พบกับนกกระสา ซึ่งเหมือนจงใจจะมาหาเขาและก็ยังพูดได้ด้วยนะมันชวนให้เขาตั้งคำถามถึงการตายของแม่ แล้วก็เดินทางออกค้นหาปริศนานี้ค่ะ หนังเล่าเรื่องมาแบบง่ายๆ เปิดมาแบบปกตินี่แหละ แต่สักพักก็มีความแฟนตาซีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีอารมณ์ขันเป็นพักๆ แต่ในความง่ายนั้นในสัตว์สิ่งของสิ่งที่เราคุ้นเคยต่างๆ ถ้าเราเอามาถอดสัญญาจะพบว่ามี symbolic ที่ซ่อนไว้ลึกมากๆค่ะ ดูจบใหม่ๆอาจจะอื่นๆตึงๆนิดนึง แต่พอเอามาตกตะกอนดูจะพบว่าโอ้โห มันแยบคายแล้วก็ดีมากๆจริงๆค่ะ หนังพูดถึงโลกความเป็นความตายนรกสวรรค์ การกลับชาติมาเกิด การเกิดใหม่ ความผูกพันในครอบครัว การก้าวผ่านบางสิ่งบางอย่างใส่ตีความสนุกแน่นอนค่ะสำหรับนกกระสานั้นในวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเกาหลีจีน มีความเชื่อว่านกกระสาเป็นนกวิเศษค่ะ มีอายุยืน 1,000 ปี แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความสุขความอายุยืนสุขภาพดี ปีกของนกกระสามีอำนาจในการนำพาจิตวิญญาณขึ้นสู่สวงสวรรค์ ซึ่งในเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นอำนาจของปีกนกกระสาด้วยค่ะ หนังเข้าฉายแล้ววันนี้ 11 มกราคมไปดูกันนะคะ